ข่าวดีที่พี่ปอว่านะคะบอกเลยว่าสาวๆชาวไทยหรือว่าหนุ่มๆ ใครก็ได้ที่ชื่นชอบนะคะ เตรียมพบกับความน่ารักเป็นกันเองของหนุ่มโจจองซอกกันได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ
กับงานนี้ 2017 โจจองซอก Fan Meeting in Bangkok The Room ซึ่งก็จะจัดขึ้นนะคะ 2 กรกฎาคมที่ Ultra Arena Hall at Show DC
ครับ
บัตรเนี่ย 4,200 บาทกับ 2,800 บาท
โอ้โห
แถมยังได้สิทธิ์ High Touch ทุกที่นั่ง
low high ไม่ใช่ low touch นะ high touch ได้ เลยใช่ไหม
High touch High touch
โอ้โห
Hi ที่แบบทักทายไม่ใช่
อ๋อไม่ได้
Hi หรือโล Hi อย่างเงี้ยแหมลุงอ้อ
นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thelamthailand.com
นะครับและสิทธิพิเศษนี่มาละไฮไลท์นะฮะสำหรับสมาชิก True Visions นะครับเรามีบัตรมาแจกคุณผู้ชมในรายการของเรา
ค่ะ อืม
เพียงตอบว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับผลงานซีรีส์เอาแค่ 2 ชื่อที่คุณชื่นชอบ 2 เรื่องนะครับแล้วก็ส่งมาที่ SMS นะครับ482 7 4827878ร่วมลุ้นบัตรกันนะครับสำหรับงานแฟนมีตติ้งในครั้งนี้ครับ ช่วย นี่
รีบเลยนะคะ